เรามาดูการทำงานของระบบ Sale Funnel กันนะครับ เริ่มต้นเมื่อลูกค้าเข้ามาที่หน้า sale page ของเราแล้วนะครับ ลูกค้าก็จะได้อ่านข้อมูลนะครับ ได้ดูรูปภาพ ได้ดูโปรโมชั่นต่างๆ ที่เราใส่เข้าไปในหน้า sale page สามารถใส่วิดีโอได้นะครับ รายละเอียดต่างๆ รวมถึงรีวิวต่างๆนะครับ เมื่อลูกค้าอ่านรายละเอียดและก็ตัดสินใจสั่งซื้อนะครับ ลูกค้าสามารถกดปุ่มสั่งซื้อนะครับ ระบบก็จะพาเข้ามาสู่หน้าเช็คเอาท์นะครับ ในหน้าเช็คเอาท์นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนรายการสินค้าที่เราใส่เข้าไปนะครับ เราสามารถเพิ่มสินค้าได้มากกว่า สอง รายการนะครับ หรือจะใส่รายการเดียวก็ได้นะครับ อยู่ที่เราจะจัดทำการตลาดช่วงนั้นแบบไหนนะครับอันนี้จะเป็นสินค้าหลักนะครับที่เรานำเสนอขายนะครับ ส่วนอันที่สองก็จะเป็นสินค้าบัมที่เราใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกเปลี่ยนจำนวนได้นะครับ แล้วและก็สามารถเลือกทั้งสองรายการได้นะครับ ระบบก็จะคำนวณนะครับ เป็นยอดรวมการสั่งซื้อมาให้ลูกค้า ได้เห็นในหน้านี้เลยนะครับ เมื่อลูกค้าตรวจสอบแล้วและก็ระบุข้อมูลส่วนตัวลงไปนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกการชำระเงินนะครับ ได้หลายช่องทางนะครับ อย่างเช่นการชำระเงินแบบโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ หรือว่าจะชำระเงินแบบใช้บัตรเครดิต หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ผ่านพร้อมเพย์นะครับก็ได้นะครับ ในตัวอย่างนี้ขอเลือกเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีนะครับ เมื่อลูกค้าตรวจสอบและก็ระบุข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ ลูกค้าก็กดปุ่มสั่งซื้อนะครับ เมื่อลูกค้ากดปุ่มสั่งซื้อแล้วนะครับเราจะสั่งให้ระบบ Upsell นะครับนำเสนอขายสินค้าให้กับลูกค้าอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เมื่อลูกค้าอ่านรายละเอียดในหน้า Upsell แล้วนะครับ ถ้าหากลูกค้าสนใจนะครับ ก็คลิกในปุ่มที่ฉันต้องการรับข้อเสนอนี้นะครับ และถ้าไม่สนใจก็คลิกตรงนี้นะครับ ระบบก็จะพา ไปสู่หน้า Upsell ที่เราใส่ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในหน้า Upsell นะครับ เราสามารถที่จะ เพิ่ม การ Upsell Upsell เดียวก็ได้นะครับ หรือว่าสอง Upsell ก็ได้ หรือสาม Upsell ก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะต้องการให้ระบบทำงานแบบไหนนะครับ ลูกค้ากดปุ่มนี้นะครับ ก็จะ นำมาสู่การ Upsell อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกค้าอ่านรายละเอียดแล้วนะครับ ก็คลิกยอมรับนะครับ หรือไม่ยอมรับก็ได้นะครับ ระบบก็จะพามาสู่หน้า Thank you page นะครับ แล้วก็จะ รวบรวม จำนวนเงินที่ลูกค้าต้องโอนเข้าบัญชีนะครับ ซึ่งเราได้ระบุ ธนาคารเอาไว้เอาไว้ให้ลูกค้าแล้วนะครับ ว่าสามารถเลือกโอนเข้าบัญชีที่เราระบุไว้ได้นะครับ เมื่อลูกค้าโอนเงินแล้วนะลูกค้าจะต้องนะครับ แนบสลิปนะครับ แจ้งยืนยันนะครับ สามารถที่จะ ยืนยันมาทาง ไลน์ นะครับ ที่เราใส่เอาไว้ก็ได้นะครับ หรือ สามารถกรอกรายละเอียดลงในฟอร์มนี้นะครับ แล้วก็เลือกแนบสลิปเข้ามาแล้วก็ส่งข้อมูลนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอน สุดท้ายที่ลูกค้าทำนะครับ เมื่อ ทางเรานะครับผู้ขายได้สลิป เรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบแล้วถูกต้องแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ จัดส่งสินค้าให้กับ ลูกค้านะครับ